Samsung S25 Series แบตเตอรี่อึด ชิปเซ็ตเร็วแรงด้วย Snapdragon 8 Elite from Galaxy ถ่ายรูปซูมไกลคมชัดได้ 100 เท่า แต่งรูปลบคนด้วย AI AI รองรับภาษาไทย สั่งการได้ด้วยเสียง
ด่วนที่อยู่ใกล้คุณ ซิสเลอร์เซ็นทรัลจันทบุรี 4.6 ดาว ที่อยู่ H4XF
โปรโมชั่นซื้อวันนี้ S25 Series ลดทันที 4,000 บาท และยังมีโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่เพิ่มให้อีก 4,000 บาท และยังสามารถแลกซื้อ Galaxy Watch Galaxy Buds ลดให้สูงสุดถึง 35% สามารถผ่อนกับทาง Samsung Finance Plus ได้นานสูงสุด 24 เดือน ได้ทุกรุ่น ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว แล้วพบกันที่ซัมซุงเซ็นทรัลจันทบุรีค่ะ